เตอร์มึงนะ มันไม่ใช่หมาวันนี้ด้วย
อ๋อผมไม่ใช่รู้ว่าเฟซมันอยู่กันนู่นเฟซมัน เพราะว่าเฮ้ยมี something อะไรกันหรือเปล่าทุกทำไมเนี่ย ชื่อเฟซมันเยอะครับ นักเลงไอ้ไม่น่าเรียกเลยอ่ะ
แต่ถึงกับใคร อ๋อ
โยกมาแล้ว อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอยากเจอตัวจริงครับผมขอบคุณครับ เอฟ ซี รอดูรูปคู่นี้เอ้ยใจเย็น ชักช้าแต่ว่าได้พ้าเล่มงามนะครับ อ๋ออ๋อ เข้าไว้ผมไปพันลุงได้แล้ว
ใช่ เอาแล้ว
เอ๊ะลงไปใส่เสื้อพี่อยู่ข้างล่างดีกว่า เสื้อโอ
เอามาไหมอ่ะ
อยู่อยู่ใส่อยู่ในรถใช่ไหม แต่ไม่ใช่ของพี่ด้วย
มีมีของพี่กิ๊กไหม
นะ
ไปกิ๊กเขาไหมเราไปใส่
ไปทำงานในการเลือกซื้อผ้า
ป๊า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 เอากี่เอาเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นลังเลยไหมวันนี้
โอเค
ไม่เอาเดี๋ยวขับรถ
รู้แล้วเพลงนี้ก็ได้
เดี๋ยวขับรถขับตัวโดยสาร
ตลอดชีวิตมันนานนะเธอจะ
ของมันมีอยู่ใน
อ๋อ
ทนกับฉันอะ
กำลังครับได้ครับ กำลังครับได้
เอาปะถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
ถ่ายส่ง ตลอดชีวิตมันนานนะเธอจะทนกับฉันได้นานหรือเปล่า หากวันหนึ่งเผอิญมีเรื่องราวที่ทำให้เธอเสียใจจะอยู่อีกนานไหม หากว่าคนคนหนึ่งไม่ได้เป็น เหมือนที่เธอฝัน เอาไว้จะอยู่กันไปตลอดชีวิต หรือเปล่า
เดี๋ยวพูดกับเดี๋ยวพูดไปล้างหน้าที่ฉันแล้วก็ทา
ได้ครับได้เลย
เดี๋ยวต้องให้ฟุก
อืม
ฉันได้นานหรือเปล่า แล้วก็
ไม่เอาเพลงอื่น
เออเพลง
เออเพลงครับ
ขอให้ฟ้า เป็นพยานทุกถ้อยคำออกจากข้างใน เพราะรักเธอจนหมดใจ ขอให้เธอเชื่อในน้ำคำเจอเพียงคนเดียวยังไม่มีใคร ไม่ขี้หกให้สัญญาหรอกน้องพูดจริงๆเชื่อตาน้องพี่บ่าวนี้เล่งมาจากใจ ไม่ลอกอ อีกเพลงไหนปะ ใครจะอยากเป็นคนไม่ด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ี
อืม
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ โอเค ใคร
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นนักดู
อยากอยากเอานะแต่ว่า
ภาษาใต้
ไม่เอา อาร์ เอส นาการถึงหน้าเธอได้ไหมเพลงนี้งู มันมันมันเป็นของอะไร
อันนี้
เป็นไร
อ๋ออ๋อ
นี่ของแกรมมี่
มองไม่
ต้องเป็นเพลงใต้ของพวกพี่นินพี่แอม
นี่ทุกคนคุยกับครูเบียร์ก่อน
พี่บอย
เก็บของเลย
อืมของพี่หนุ่มร้องมีของพี่ปอนพี่นินพี่แอม
เอออะไรกัน คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ โอเคได้แล้วสามเพลง
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูเก็บกันเลย
ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ
เดี๋ยวให้ดูให้ดูกางเกง
นี่ทุกคนเห็นไหม ละเมอไปไกล
กางเกงขาด
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
ถ้าอะไรของมันวะ
ที่ดูสดใส
ไม่ใช่กระเป๋าหนูก็ได้นะคะ
นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า
อ๋อพี่จอยจะเอาขึ้นรถฟุกเหรอ ไม่ก็ไงพี่
หากมันเป็นจริง
อ๋อ
จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ สวัสดีปอยฝ้ายนะครับ พี่ฝ้ายมาสวัสดีน้องในฝ้ายขึ้นขึ้นกล้องกับพี่หน่อยน้อง สวัสดีน้องฝ้ายครับ
สองซองอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อยู่ไหนน้อง
อะไรนะพี่โอ้โหดูผมสิ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อะไรนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่สิงห์บุรีครับ
บายดีเปล่า
อันนี้ของพี่
บายดีครับบายดี
ไอ้อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับอยู่กับแฟน
ไอ้มีแฟนแล้วเหรอ
มีแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่ยกอกหักเลยนะเนี่ยรู้เปล่า นี่ครูเบียร์อกหักเลยรู้เปล่า
ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหม
พี่บุ๊กอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับครูเบียร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
พี่อยู่ไหนตอนเนี้ยพี่อยู่ไหน
ตอนนี้พี่อยู่พี่อยู่ที่เขายิงกันอะ
ที่ไหนวะ
สนามปืน
สนามปืน
สนามยิง
อ๋อเหรอ
โกมิโน
แล้วพี่มีเปล่า
มีอะไร
มีปืน
พี่ไม่มีปืน
มีเอ็มสิบห้อย
มีแต่ ปืนใหญ่
พี่มีแต่หนอน กูทำไมหัวเราะนะ กูบูลลี่ผมผมมีอยู่นิดนึงอ่ะ
ธรรมดา
หนอนนกด้วยโอ้ย
นอนนก
กินข้าวยังพี่
เจ็บจี๊ดเลย ไปนะ
กินข้าวยัง กินข้าวยัง
กินแล้วนะพี่พี่พี่เสริมแล้ว กำลัง นั้นอยู่อยู่อยู่อำเภออะไรเนี่ย
บางระจันครับ
อยู่บางระจัน
บ้างแล้วจันบ้าง
<laughs> งงงง
มีมีด้วยเหรออำเภอบางระจัน
ปืนใหญ่อะ
เออ
เออ
พี่พบถามว่ามีด้วยเหรออำเภอบางระจัน
เองโกหกปีแล้ว
เอ๊ะ
อยู่ที่ไอเนี้ยพี่ที่เขา ไอนักรบบางระจันอ่ะ
อ๋อเออเออเออ
นั่นแหละอำเภอนั้นแหละ เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์แล้วเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่ง
โอเค
โอเคพี่แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย
โอเคครับ
มันมันวางยังไงวะเนี่ย
เอาชิบหายแล้วมึงวางไม่เป็นไปไป
อ๋อ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ไม่ได้
ทุกคนขอแคปจอหน่อย หนึ่งสองสาม นี่
แหม
หนึ่งสอง
รู้นะฉันรู้นะเธอคิดอะไรอยู่แววตามีเนตรไหน
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไม่เกมไม่อยู่บ้านอ๋อ โอเคโอเค
อ๋อ โอเค
ไม่อยู่ไหนนี่ไม่อยู่ไหน
อะไรนะ
คิด
ไปเก็บดูแต่เก็บบ้านทีนี้
อ๋อคือไม่ลบอยู่ไหม
ไป ไปเก็บไปเก็บอยู่นู้นอยู่บ้าน เอาเล่นบ่ นี่เล่นมุกเหรอ
ฮะ
อันนี้เล่นมุกเหรออะไร
อ๋อ
เออ
ก็ว่าพี่ไปครับ
แปรงฟันแปรงฟันเหรอ
ไอ้ยังยังไม่ได้
แปรงอยู่ เอาไปไปนี่อะไรใจไปดูที่เรา
พี่นี่ผมอยากผมอยากบินอ่ะ
นี่ไง เปิดก็นิ่ง
ไม่ไม่นี่อยากอยากบินในวีโก้อยากบินอ่ะ
อ้าวพี่เก่งมา มามา
อยากบินอ่ะพี่ เออ มันบินนะอย่างเงี้ยบิน
บินดิแค่หัวนมก็บินแล้ว
ไอ้ตึก โอ้
โอ้ทำเหมือนบ้านเนาะ
ย นี่นี่ครับทุกคนถ่ายคลิปมาถ่ายคลิป
เขากำลังซูม sniper มา
กล้องกล้องหลัง อ๋อผมคิดว่ากล้องหลัง
ทุกคนอยากเห็นพี่เนโป๊ไหม คุณมาจากไหนมาจากเอ่อฝรั่งเศสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครูเบียร์รู้จักปะ
เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าด้วย
นั่นก็คือไป
มาบุรีรัมย์ไหมครูเบียร์เขาถาม
ไม่มีงานที่บุรีรัมย์เลย อยากมีงานที่เชียงใหม่บ้างเนาะ
ผมอยากมีงานที่มุกดาหารบ้าง
ใช่ใช่ครับไปขึ้นไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ สาวดอยยังคอยซื้อ
สาวดอนไหน
คุณยังรู้จักสาวดอยไหม
ไม่รู้
ใช่ดีแล้วไม่รู้
ไปไปมุกดาหารไปหาใครอ่ะ
แบบนี้
เฮ้ยเน้นบอลกันเน้นต้องดังๆเลย
เนี่ย
ดังไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเขาน้อยใจ
จ้าปะ
แปรงฟันไปแปรง แปรงฟันทำฟันแล้ว
ไปเป็นไป
ทุกคนครูเบียร์ไม่แปรงฟัน ทุกคนเดี๋ยวไม่แปรงฟัน
อืม
ผีแบงมาแล้ว
อ๋อไม่ไม่
ตบตบมุกนิด
พี่เบสเหงาพี่เบสไม่ไม่เหงาค่ะมีสาวไปที่บ้านนะคะ
เรียนประมาณพี่จอยครับ
ไอ้ไปเห่าอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ค่าตังกองน้องกองดี ค่าตังกองเดียวกองดี
เออเบสเบสอะไรอยู่อ่ะ
อ๋ออันนี้อ่ะ
อืม
ก็มี
รู้เลยที มันมีของเบียร์มีของเบียร์นี่เฮ้ย
ไม่รู้
มีดีกว่าของบีมีของบีเดียวอันนี้พูดเลย
มีความเป็นไหม
เออเริ่มไปของเบียร์ไม่มีมีของเบียร์ของบีเทียน เดี๋ยวเราสองคนจะไปเป็น เซอร์ไพรส์
จมูกปกเป้ง
นะคะ
นี่มึงถามเพลงไหม
แต่ว่าไม่บอก
มึงถามเพลงไหม
แต่หลังหน้าไม่เลยไงมันจะได้แบบ
ก็จริงใช่ไหม
เอาหน้าล่างแล้วก็มันแปลงครับ ไม่ต้องไปเลย
ไป
เอาโฟมไหม
เออผมผม
ล้างกระเป๋าใช่ปะ
กินแล้วผมตีหิ้วเป้ามาให้เลย
ไม่โฟมล้างโฟมล้างหน้านี่
ไม่ต้องหัว หมด
พูดมา
เสื้อผ้าอะไรอยู่นู่นหมดเลย
เพื่ออะไร
จอยลองเปิดลงไหนอ่ะ
มีไฟเป่าหน้าสีแดงอ่ะ เออไม่เป่าหน้าสีแดงอ่ะไม่ต้องแก้ไม่ดี
เอาไหม นะ
ไม่ต้องแก้ไม่ดี
ลูก
กล้องโคตรสวยเลยอ่ะ
ว่า
เออทำไมหน้ามันดู
ตาย
ทำไมหน้าสวยจังวะ
ตายพอทั้งหมดตายรอด
มันใช้ฟิลเตอร์ไหน
ป่าป่า ลงเขา
ไม่ได้แต่งอะไรเลย
รอ
เหรอ
จริงเหรอ
ตายเขาที่มา
ใช่
แล้ววิวข้างหลังสวยเนาะ
อย่าอย่าอย่าอยู่กับเราจะไปดูเรื่องผม นะ
เอาแบบไม่ใส่สีอะไรเลย
พิสูจน์ว่าลิฟออกไหมลิฟติดมือหรือเปล่า
ดู
ฮัลโหลพี่เสร็จยังพี่
ครูร้องไหมวันนี้เซอร์ไพรส์ครับ
เออพี่พี่ออกสองทุ่มแล้วนะ
นั่งห้อง
เดี๋ยวไปพี่ออกสองทุ่มใช่ไหม
คุณร้องเพลงใหม่
พี่พี่ออกจากโรงแรมสองทุ่มใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวสองทุ่มก็ได้ครับ
ขึ้นไปดูตอนนู้นเลยก็ได้สองโมงครึ่งก็ยังได้
สองไม่ออกออกสองทุ่มก็ได้ผมอยู่ห้องครับ
อ๋อ ได้ได้
พี่พี่ออกสองทุ่มก็ได้
อาจจะร้องนะ อาจจะร้องนะเอาเพลงอะไรดี
ได้ได้ครับผม
อยากให้ร้องเพลงอย่าง แล้วอยากให้ห้องไห้
ได้ได้ครับเดี๋ยวติดต่อพี่เจ้าเลยนะพี่เดี๋ยวผมไม่ว่าง
โทรโทรมาเฟซหนูเลยพี่กิฟต์
โอเคครับผม
อยากให้ร้องเพลงอยากให้ห้องไห้
โทรมาเฟซนะครับจะไม่บอก
อะไรไหม
อยากให้ร้องเพลงอยากให้ร้องไห้ อุ้ย
เร็วเข้ามาเร็ว
พี่จอยเริ่มแล้วเริ่มทางพี่นี่ อย่าฟังท่อน
อะไร
มีผัวน้อยมีผัวน้อยคืออะไรนะ
เหนียวเอาไปไป
มุกทหารแค่ปากซอยครับจริงไหมจากใจคนสวยป้าบรรยากาศเหมือน เอ็ม วี เพลงปากจากใจคนสวยเนาะเป็นร้านยาดองอ่ะเราว่าไงนะพี่จอย
เออ
ผู้สาวไหมเธอนั่น
มันแสบกว่าลาบมั่ว
อะไรนะมันแสบก็ลาพัวอยู่บ่ใช่ไหมมันแสบมันแสบก็
เป็นคนที่ไหนอะน้อง
ใช่ไหมวะ มันแสบก็ลาพัวอยู่บ่ผู้สาวไหมเธอนั่นลีลาท่าทางมันในเขินจ้อยจักหน่อยอยู่บ่เบิ่งส่งแล้วมาเลยแล้วน้ำแก้ว เฮ็ดอยู่ก็สอบปันเขียนอีโมโตใช่ไหม นาคือคุณสร้างเทศสันดานคือจังคุณแทน
ยัง
อะไรอย่าง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดูเรียน
แต่ก็ออกจากใจ
โอ๊ะทำไม
แล้วก็อะไรแค่เรียน
น้อง ไข่เลนอะไรพี่จอยไม่ใช่ไข่เลน
เร็วเดี๋ยวลูกอยู่ไหนไหม
จบจากนี้ก็ขอให้สู้ฮักกันหลายๆจากใจคนสวย
เอานี่อยู่นี่
มันแสบก็ลาพ่ออยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้ถึงเฮาจักหน่อยอยู่บ่เบิ่งส่งแล้วมัน เฮ้ยมีโมเมนต์ถอดเสื้อด้วยเหรอวันเนี้ยเห็นเขาบอกให้ถอดเสื้อด้วยเหรอ
อย่างนี้
อยากมีอยากมีเงินสักร้อยร้อยล้านอยากมีบ้านสักร้อยร้อยหลังสิให้เมียน้อยจักร้อยร้อยนางห้องก้อยห่างจักร้อยร้อยหอนอยากมีรถจักร้อยร้อยคันเติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนสิให้ผัวน้อยทั้งร้อยร้อยคนขับรถคนมาชนกันตาลอย
ใครใครนะ ใครใคร
ให้เมียน้อยสักร้อยร้อยคนขับรถคนมาชนกันตาลอยกันได้จิ
เอาถ่ายนี่ที่ถ่าย ทำมือนะ ทำมือมือเดียวพี่จำได้ไหม
เอาไหมเอาไหมไหนได้ไหม
พี่จะเต้นได้ที่เย็นข้างข้าง
ได้ไหมได้ไหม ฟุกหาย โอนขำทำไมอ่ะ ได้อยู่นะพี่เนพุงกำลังแบบเริ่มยุบแล้ว พุง
อืมไม่รู้อยู่กันไหม
พุงพุงเล็กขึ้นพี่จอยรู้จักพุงเล็กขึ้น
เล็กขึ้นเนาะเล็กขึ้น
อุ้ยบรรยากาศดีมากพี่จอย
มัน มันลงไปอยู่ข้างล่างหมด
ไหนอ่ะ ดูขาเหรอ
เล่นจับ
ป๊าป๊า
จับเล่นนี่
อย่าให้เจอพี่แป้งนะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีครับน้องเบียร์เต็มสวัสดีหน้าพี่นะคะ สิให้เอาใจแต่ใส่มาเจ็บมีแต่หัวนม
ต้องไม่ใส่อะไรเลย
ใช่ไหม แต่ห้อยแผลกัน
ขออีกรอบแบบ
ขออีกรอบค่ะ พี่เนยขออีกรอบได้ไหม
ต้องเจอหน้างานหน้าอะไร
อ่ะต้องเจอหน้าไลฟ์สดดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลำพากินเย็นมาไม่กว่า
ได้ยังไอ
ครับ
ลงพื้นอ่ะเจอยัง
พาฟุกไปหาเน็ตหน่อยครู ฟุกไม่อยู่อ่ะ
อาจมีเซอร์ไพรส์เขาอาจเองไป
หรือฟุกจะไปกับหนูหรือเปล่า กับป้ากับ
ไอ้นี่มีอะไรเหรอ
หรือพรุ่งนี้ฟุกจะไปกาฬสินธุ์นะ
หรือฟุกจะไปกาฬสินธุ์นะ หรือฟุกจะไปอุบล
คนนั้นบอก
ผมจะไปอำนาจเจริญ
พูดคำนะ
หรือฟุกอำนาจ
ไม่ต้องพูด
อยากรู้อะไรถามเร็วๆ
เร็วๆรีบถาม ไม่ถามก็จะบอก รู้ไหมฉายาพวกเราคืออะไร
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกที่ที่ห้องมันมีแม่บ้านอยู่ขายแป๊กแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านคนละคนกัน
อยากรู้ไหมว่า ฉายาฉายาของพวกเขาคืออย่าง จอยเบียร์รู้โลกรู้
เพราะพวกเราคือ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรดี
คืออะไรก่อน
คิดแบบ
แกง
ปกติโดนเกกันอยู่สองคนจริงๆนะ
ใช่ พาฟุกไปมุกดาหารเลยค่ะ ใช่ได้
ขนาดมันมากรุงเทพมันยังมาเกงอยู่
เดี๋ยวจะพาพี่จอยไปคำชะโนดนะคะ
ครูเบียร์
ค่ะ
ไปอ่ะ
ยิงครูเบียร์ทักมาเนี่ย
คำชะโนดเกาะสวรรค์ เราเคยร่วมงานวันบวงสรวงนาคา
อย่าเอานิสัยตัวเองมาพูด
เก็บกล้องเก็บกล้อง
โอสีสุ
ไม่แล้วไม่แล้ว
แล้ว
ไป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 
มา ทุกคนคะเราเหงามากเลยค่ะเรานั่งดูตะวันตกดินทุกวันเลยค่ะนั่งดูคนเดียวค่ะตกไปแล้วค่ะตะวันตกดินค่ะทุกคน
ยิงด้วย
ไม่ค่ะ
ไม่มีแม่ต้นนะ
ทุกคนคะ
แต่พูดทำไมครับ
ตะวันตกดินค่ะนั่งดูคนเดียวเหงามากค่ะทุกคนเอาใหม่
ตามมาเลยกันเลย
ทุกคนมาดู มาดูตะวันตกดินเป็นเพื่อนเราหน่อยค่ะ เรานั่งดูตะวันตกดินทุกวันคนเดียวเหงามากเลยนี่
แล้วก็มีเสียงกา
ตกดิน
กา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 
ไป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 ตกไปตกบนรถไป
ถือ
ทุกคนเห็นไหมตะวันตกดิน
กาแฟไม่ต้องเจอ
โอ้
ไม่กินนะ
ไม่น่าเล่นเลย
โอ้
โอเคเอามา